สวัสดีครับเอิร์ธเลี้ยงแมลงครับวันนี้ผมจะมาโหนบาร์ครับ ท่าแรกครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ท่าที่สองนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า 10ต่อไปท่าที่สาม นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ต่อไปท่าที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10โอเค ต่อไปท่าที่ห้า นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ